วิธีการสร้างหน้าเด็กนะคะ เคล็ดลับแรกเลย เราทำงานมาเหนื่อยล้ามาทั้งอาทิตย์แล้ว เราก็ต้องมีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณลำคอค่ะ ธัญก็จะใช้ตัวน้ำมันมะรุมนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า แล้วก็เป็นตัวประสานในการนวดหน้าด้วยนะคะ ใช้กัวซาบริเวณตรงส่วนนี้ จะทำให้คอบ่าไหล่ที่ตึงช่วยคลายเส้นได้ ทำงานมาทั้งอาทิตย์ ก็คือเริ่มวันศุกร์ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ วันเสาร์เราก็มาเก็บเหนียงกันค่ะ ใช้ฝั่งด้านนี้ เก็บเหนียง เน้นบริเวณตรงคอตรงนี้ด้วยนะ เสร็จแล้วก็เดนน้ำเหลือง วันอาทิตย์เราก็มาเก็บกรอบหน้าของเราให้เรียวค่ะ ใช้กัวซาฝั่งด้านนี้ วันจันทร์นะคะ ลองแก้มลองน้ำหมาก เราก็แก้ด้วยเคล็ดลับแบบนี้ค่ะ ใช้กัวซา วันอังคารถุงใต้ตาค่ะ นั่งจ้องคอมพิวเตอร์ล้าทั้งเดือนทั้งวันมาแล้ว รีด วันพุธ บริเวณริ้วรอย บริเวณตีนกาตรงช่วงนี้ เก็บแบบนี้ วันพฤหัสนะคะ หนังตาที่ตกคิ้วที่ตก ดึงขึ้นแบบนี้ แล้วก็เก็บหน้าผากของเราค่ะ ดึงขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าหนังตาตกคิ้วตกเนี่ย เราต้องแก้ไขที่กล้ามเนื้อมัดบริเวณตรงช่วงหน้าผากด้วยนะคะ ให้ดึงขึ้น ถ้ากล้ามเนื้อบนใบหน้าเราแข็งแรงทุกมัด มันก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ย ผิวหน้าสวย ผิวหน้าเด็ก ผิวหน้าอ่อนเยาว์ได้นะคะ ฝากกดติดตามทันด้วยนะคะ แล้วก็สนใจน้ำมันมะรุมกับกัวซาทักด่วนค่ะ